สามสิบหกงวดก็พันเก้า สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูคลิกหนึ่งห้าศูนย์นิดนึงนะครับมาอัปเดตราคานะครับเพื่อนๆเผื่อใครสนใจนะครับ คลิกหนึ่งห้าศูนย์นะครับโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะตัวเนี้ย เดี๋ยวมีวันนี้มีตารางการผ่อนให้ด้วยนะครับว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับออกรถเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินด้านนะครับสีน้ำเงินเดียวกันกับตัว Forza สามห้าศูนย์เลยนะ ถ้าดูด้านข้างก็สวยครับสวยใครใช้อยู่นะครับเป็นยังไงบ้างครับโอเคไหมนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ มาเราไปดูจุดเด่นกันเลยนะครับจุดเด่นก็จะเป็น ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะตัวนี้ ทั้งไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เนี่ยก็จะมีไฟสูงไฟต่ำเนี่ย แยกส่วนแบบนี้นะครับ นี่ ไฟสองข้างนะครับตรงกลางตรงนี้จะเป็นไฟสูงนะครับด้านข้างตัวนี้จะเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็มีไฟ นี่ Daytime Running Light เอ้ย ไม่น่าได้นะครับ ไฟ Daylight แล้วกันนะครับพูดเรียกง่ายๆนะครับ ถามว่าสวยนะสีตัวนี้ มันเป็นสีใหม่ด้วยสีใหม่ของคลิกนะครับ ขอบด้านบนไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีน้ำเงินด้านนะครับ บางโคนหน้าก็เป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับน้ำเงินด้านนะครับ มาดูโช้คโช้คก็จะเป็นสีดำนะครับสีเดียวกับล้อรถเลยนะครับล้อเลยนะครับ แม็กก็ซีซี่อย่างนี้นะครับเป็นเขาเรียกเป็นห้าก้านแล้วกันนะครับเรียกห้าก้านแล้วมีซี่ไปด้วยนะครับเป็นซี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขนาดขอบล้อก็ขอบสิบสี่นะครับขนาดยางเก้าสิบทับแปดสิบขอบสิบสี่นะครับยางตัวนี้ไม่มียางในนะครับเป็นยางชุบเหล็กนะครับ ก็ถ้าตะปูตำอะไรพวกนี้ครับอย่าเพิ่งดึงออกนะครับใช้ไปก่อนนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณสัก อาทิตย์นะคร่าวๆนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าใครเห็นตะปูตำอย่าเพิ่งดึงออกนะครับ ถ้าดึงออกคือรั่วเลยนะครับจอดอย่างเดียวนะครับ นี่ปั๊มเบรกหน้าก็จะเป็นสีแดงนะครับ จานดิสก็เป็นแบบนี้เลยครับเขาเรียกเวฟดิสใช่ไหมครับ นี่เขาเรียกเวฟดิสนะครับไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับเป็นระบบ combine brake นะครับ ก็คือเบรกด้านหลังนะเบรกข้างซ้ายนะครับจะกระจายแรงเบรกไปด้านหน้าด้วยนะครับด้านหลังเจ็ดสิบด้านหน้าสามสิบนะครับ ถ้าเราเบรกด้านขวามือ ก็จะเป็นเบรกหน้าเบรกเดียวนะครับ ก็ แฮนด์ด้านหน้านะครับจะมีสีเทาตัดให้ด้วยนะครับสีบอลหรือสีเทานะครับตัดตรงนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นสีดำนะครับ นี่มาดูด้านข้างนะของตัวรถนะครับ จะมีสติกเกอร์หนึ่งห้าศูนย์ ไอ นะครับติดอยู่นะครับเป็นแบบนูนนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีที่แขวนนะครับของให้ด้วยนะครับเนี่ยครับที่แขวนถุงแขวนของแขวนกระเป๋าอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง เก็บของสองข้างให้ด้วยนะครับแต่ไม่มีฝาปิดนะครับตัวนี้ไม่มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านหลังแบบนี้นะครับติดการบำรุงรักษายางนะครับนี่มีบอกอยู่แล้ว เราต้องเติมลมเท่าไหร่นะครับ นี่แล้วชุดกุญแจตัวนี้จะเป็นชุด smart key นะครับตัวหนึ่งห้าศูนย์เป็นชุดกุญแจแบบ smart key นะครับ เรียกอีกแบบหนึ่งก็ keyless หรือเปล่าผมน่าจะประมาณนั้นนะครับผมเรียกชุด smart key แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เตาแก๊สนะครับโอ้เรียกง่ายๆนะจบเลยนะครับ นี่สวิตช์เตาแก๊สนะครับเปิดสุดก็เป็นเปิด อ่าตำแหน่ง on นะครับแป๊กที่สองนะครับจะเป็นเปิดเบาะนะครับแป๊กที่สามคือปิดกุญแจแล้วก็ หันคอสุดนะครับ ก็เป็นล็อกคอนะครับตำแหน่งนี้นะครับเป็นล็อกคอนะครับแค่นั้นเองนะครับวิธีใช้ มาดูด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับเป็นแบบ full digital เลยนะครับ มีบอกนาฬิกาบอกทิปบอกอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับมีทุกอย่าง อ่าไปทางแฮนด์ด้านซ้ายนะครับจะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับมีแตรแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ พอมาด้านขวานะครับก็จะเป็นสวิตช์ idling stop นะครับสวิตช์สตาร์ท ระบบ idling stop ทำงานยังไงนะครับ เวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับถ้าเราเปิดไว้อย่างเงี้ยนะครับตำแหน่งเนี้ย กดมาด้านหลังอะ เวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับเครื่องยนต์จะดับอัตโนมัตินะครับแต่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องใหม่นะเราบิดคันเร่งปุ๊บเครื่องยนต์จะติดทันทีเลยนะครับ ตอนที่เราจอดอะประมาณสามวินะครับหนึ่ง สอง สามปุ๊บเครื่องยนต์จะดับให้เราเลยนะครับ แต่นะครับรบกวนนะครับถ้าใครมีเด็กยืนอยู่ข้างหน้าหรือหน้าข้างหน้านะครับรบกวนให้เปิดไปด้านนี้ซะนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากนะเพราะว่าเด็กชอบบิดคันเร่งเล่นนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับที่ชาร์จมือถือก็ไม่มีนะครับตัวนี้ นี่กล่องเก็บแบตเตอรี่ก็อยู่ด้านล่างตรงพื้นวางเท้านะครับเผื่อใคร หาแบตเตอรี่อยู่นะครับนี่อยู่จุดนี้นะครับถอดน็อตตัวเดียวแล้วก็งัดเปิดขึ้นมาได้เลย นี่ด้านล่างที่พื้นวางเท้าจะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็หน้ากล่อง U-Box นะครับ จะเป็น fairing นุ่มๆนะครับ เป็นพลาสติกนุ่มนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถทำสีได้นะครับ มันเป็นพลาสติกมันๆ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ Full Injection นะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนูนนะครับ ตัวนี้เป็นชุบโครเมียมแบบสวยมากดู เงาวิ่งวิ่งเลยครับ เงาตาแตกเลยตัวนี้ จับหลังก็จะเป็นสีบลอนด์หรือสีเทานะครับ ก็สวยดีนะครับ ใครใช้อยู่ คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ผมว่าโอเคนะ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ Full แอล อี ดี มาลองไล่มาดูล้อหลังนิดนึงนะครับ ล้อหลังขนาดยางร้อยทับแปดสิบนะครับ เป็นล้อขอบสิบสี่นิ้วนะครับ ล้อแม็กก็ลายเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คเดี่ยวนะ ทุกท่านนะครับ โช้คเป็นสีแดง ชัดมากนะครับ สีเดียวกับปั๊มเบรกเลยนะครับ สีแดงกับสีแดงเดียวกับปั๊มเบรกเลยนะครับ หม้อเครื่องยนต์ตัวนี้ผมว่าน่าจะคล้ายๆ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ พี ซี เอ็กซ์ มีสอง สองโช้คนะ โช้คคู่นะครับ แต่คลิกมีโช้คเดียวนะครับ นี่ก็คือหม้อกรองอากาศครับ เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี นะครับ Enhanced Smart Power ออกด้วยว่ะ หลายคลิปแล้วเนาะ ต้องได้แล้วล่ะนะครับ สังเกตดูนะครับทุกท่าน รถรุ่นไหนที่เป็นชุด smart key นะครับ จะไม่มีคันสตาร์ทเท้ามาให้สักคันเดียวนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีสัก ไม่มีคันสตาร์ทมาให้เลยครับ มีแต่สตาร์ทมือ แต่ผมว่าถ้าเราเปิดตัวกุญแจไม่ได้ ตัวเตาแก๊สไม่ได้นะครับ มีคันสตาร์ทได้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับ อันนี้ผมคิดส่วนตัวนะครับ บางท่านอาจจะคิดยังไงก็ลองช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ มาดูใต้เบาะนิดนึงนะครับ ใต้เบาะนะครับ จะมีสติกเกอร์แบบนี้มาให้นะครับ ทุกคันเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บอกอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาแนะนำนะครับ กล่อง U-Box ตัวนี้นะครับ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ แต่การความจุของกล่อง U-Box ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ นี่เครื่องมือช่างก็จะมีมาให้สองอย่างนะครับไขควงกับบล็อกหัวเทียนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมีสมุดรับประกัน เสียบไว้อย่างนี้นะครับถ้าใครมาวางในกล่องอยู่บล็อกนะครับ คิดว่ามันเกะกะนะครับมาวางในนี้เลยเสียบในนี้เลยนะครับหลังเบาะนะครับมีที่เสียบอยู่นะครับ นี่เราจะมีสมุดรับประกันมาให้นะครับ เครื่องยนต์รับประกันสามปีนะครับหัวฉีดรับประกันห้าปีนะครับ อย่างนั้นหลังอย่างรับประกันหกเดือนแบตเตอรี่หกเดือนนะครับ ส่วนที่ทาง Honda ไม่รับประกันก็จะมีผ้าเบรกหน้าอะไรพวกนี้ครับ ที่ใช้งานแล้วมันสึกหรอนะครับตัวนั้นอ่ะ Honda ไม่ได้รับประกันนะครับ แต่ยางรับประกันหกเดือนนะตัวยาง โอเคก็สวยครับสวย ใครซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้างก็ช่วยได้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกได้นะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆอยากได้นะครับ เผื่อกำลังตัดสินใจซื้อนะครับ มาดูราคานะครับราคาตัวนี้นะครับ ราคาเดียวกันกับตัวเก่าเลยนะ ว่าราคาตัวนี้ครับ ผมใช้ป้ายตัวเก่านะครับเพราะว่ามันราคาราคาเท่ากันนะครับตอนแรกต่างกันห้าร้อยนะตอนนี้เท่ากันละนะครับ ขายราคาเดียวกันเลย หกหนึ่งห้าร้อยนะครับ ก็ถ้าใครหาสีขาวตัวนี้ยังมีอยู่นะครับคันหนึ่งเหลืออยู่คันหนึ่งนะครับสีขาว ขาวส้มนะครับเผื่อใครสนใจ หกหนึ่งห้าร้อยนะครับใช้ดาวผ่านร้านก็ประมาณหมื่นโอ้ผ่านร้านก็หนักอยู่ครับ หมื่นหมื่นแปดประมาณหมื่นแปดนะครับ สิบสองว่าก็สี่พันห้าสิบบาท สี่พันห้าร้อยสิบบาทนะพูดผิดตัวทีนะครับ ยี่สิบสี่งวดสองพันหกร้อยหกสิบนะครับสามสิบหกงวดก็พันเก้า ไฟแนนซ์ก็ส่งสอสามพันสี่สิบบาทสามสิบหกงวดนะครับ เบอร์โทรไลน์ก็ลองโทรมาถามได้นะครับ ป้ายอาจจะเก่าๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นป้ายรุ่นเก่าแต่ราคาเท่ากันกับตัวใหม่เลยนะ แต่ระบบอะไรทุกอย่างเหมือนกันนะครับตัวเก่าตัวใหม่นะครับ ต่างกันแค่สีนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาต่อระบบเบรกให้นิดนึงนะครับนี่ อ่าข้างนี้นะครับข้างเบรกข้างล้อหลังนะครับจะมีระบบ parking brake ให้ด้วยนะครับเวลาเราจอด นะครับเราสามารถล็อกได้นะครับป้องกันรถไหลนะครับแบบนี้แล้วก็ปล่อยนะครับเวลาเราอยากปลดล็อกนะครับ เราก็กดได้เลยนี่ ไอ้ตัวนี้คือป้องกันรถไหลนะครับ เผื่อใครไปจอดในที่ลาดชันหรือที่เอียงอะไรไปครับสามารถกดล็อกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนก่อนก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจัดให้ด่วนๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ